โอเคสวัสดีครับผมวันนี้พวกผมปองพลฉินเทพเหมือนเดิมครับและนี่แอดมิน
ม่อนค่ะ
ครับวันนี้ก็ไม่ได้มีกีตาร์มาขายนะครับวันนี้จะเป็นแนะนำร้านที่สาขาเซ็นทรัลเวสเกตครับผมโฟกัสเนาะนี่ร้านอะไรชูขึ้น Milk Most Music นะครับ ในเซ็นทรัลเวสเกตนะครับผม
อันนี้เดี๋ยวม่อนขอรายละเอียดอีก
ได้
ให้ดีแข่งกล้อง
พิกัดร้านอยู่ไหนแอดมินม่อนพิกัดอยู่ตรงไหนเนี่ย
ก็ร้านตั้งอยู่ชั้น 1นะคะ โซนแฟชั่นพลัส ถ้าเกิดเดินเข้ามาก็คือจะอยู่ตรงเยื้องๆศูนย์ราชการ
ลองแพนกล้องดูใช่ ครับอย่างถ้าจอดรถก็นี่เลย โซนอะไรนะโซนดีใช่ไหมแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนนี้ได้เลย
ถ้าเกิดมาไม่ถูกก็สอบถามรปภ.ได้เพราะว่าห้างนี้ก็ใหญ่อยู่เนาะ
ใช่พี่รอพอ ใหญ่อยู่ใช่หรือว่า
ลูกค้าก็โทรมาสอบถามกันเยอะมากเลยมาไม่ถูกมาไม่ถูก
ผมเยอะเหมือนกันแต่ไม่ก็เนี่ย่เบอร์นะครับ
ใช
add พอสแล้วเมมเบอร์ไว้ได้เลย2คนใครก็ได้โทรหาใครก็ได้พี่ผมอยู่เวสเกตแล้ว <laughs> มาทางไหนต่อเนี่ยโทรหาได้เลยครับ2เบอร์นี้
ใช่
แล้วก็อะไรนะ พาชมบรรยากาศในร้านหน่อยไหม เห็นไหมมันมีอะไรบ้างไอ้มึงจัดการดิ
อ่ะ อ่ะ พาชมบรรยากาศในร้าน
มีอะไรขายบ้างที่ร้านเรามีอะไรขายเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะต้องแนะนำน้องๆที่ร้านก่อน
เดี๋ยว ใช่
นี่มีใครบ้างที่ร้านจะมีใครอยู่บ้าง
สวัสดีค่ะ อันนี้น้องมีนนะคะ อันนี้น้องตังมือเซตอันนี้
ครับ ก็น้องๆที่ร้าน
ฝ่ายขาย
ใช่น้องๆที่ร้านก็ตอนนี้ก็
ใช่
กำลัง train อยู่นะครับแต่ก็เริ่มเก่งเริ่มจะเป็นมือฉมังและใกล้แล้วอีกหน่อยนึงนะครับก็ยังไงมาก็น้องๆดูแล set up ตั้งสายคุยปรึกษาได้หมดเลยนะครับ ขายอะไรเราขายอะไรเนี่ยมา มีอะไรบ้าง
แผน อันนี้บรรยากาศรอบๆร้านนะคะ
ตรงนี้ มีอะไรขายบ้างไม่เห็นหน้าตัวเองแล้วแปลกๆ
ใช่
อ๋อเอาแทนก่อนได้นะ
ใช่
นะมีอะไรขายบ้างกีตาร์อะไรบ้างเนี่ย จริงๆหน้าร้านก็จะมีขายคล้ายๆกันกับหน้าเพจเลยนะครับแต่ว่าที่ร้านก็ราคาเท่าๆกันเลยเนาะ
ใช่ ร้านเราก็จะมีกีตาร์โปร่งกีตาร์โปร่งไฟฟ้าแล้วก็มีแบบติดทางอะคูสติกมีลำโพงในตัวแล้วก็จะมีกีตาร์ไฟฟ้าด้วยเบสด้วย
เริ่มต้นเท่าไหร่บ้าง
ราคาเริ่มต้นของที่ร้านก็จะ990 บาทค่ะ
ใช่จนถึงแบบ
จนถึงหลักหมื่นก็มี
ใช่ก็
ถูกกลางแพง
ราคาจับต้องได้นะครับหรือว่าลูกค้าที่มีแบบกีตาร์โปร่งธรรมดาอยู่แล้วก็สามารถหิ้วมาติดตั้งภาคไฟฟ้าที่นี่ได้ก็มาติดพวก ทางอะคูสติกที่มีลำโพงในตัวก็ได้มาทิ้งไว้สักไม่เกิน3วันก็เสร็จแล้วนะครับก็จะมีช่างทำให้นะครับ
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมของที่ร้านเกือบทุกวันแหละก็วิ่งมารับมาส่งนี้ได้
ใช่ ก็โทรหาเบอร์ที่นั่นแหละเมมเบอร์ไว้ข้างนอกนะครับมีนอกจากกีตาร์แล้วมีอะไรบ้างแอดมินมอน
ได้ ก็จะมีตู้แอมด้วยนะคะก็จะมีมิสเตอร์เซเว่นนุกเฟนเดอร์
เห็นไหม
ใช่
ค่อยๆไปค่อยๆไป
แล้วก็คาซุกิ
ตัวแอมคาสุกิราคาเป็นไงราคาก็ เหมือน
เริ่มต้น1,450 เนาะใช
ใช่ ราคาขายเนี่ยเท่ากับหน้าเพจเลยนะครับประมาณนี้ไม่แพงราคาจับต้องได้หมดเลยตั้งแต่มือใหม่ยันมือเก่าได้ก็มานี่ได้หมดนะครับ
่ ใช่
มาทดลองเล่นได้ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับลองนานๆก็ได้แหละลองนานๆก็ได้นะครับลองได้ลองได้
ใช่ นอกจากตู้แอมแล้วเราก็ยังมีอุปกรณ์ทางด้านโซนนี้
ข้างนอก ข้างหน้ามีอะไรบ้าง
จะมีสายกีตาร์ pick ที่เก็บ pick สายแจ็ค capo tuner มีครบหมดทุกอย่างใช่
เยอะแยะนะครับ แล้วก็หรือกีตาร์ลูกค้าถ้าสายเก่าแล้วก็หิ้วมาให้น้องๆที่ร้านเปลี่ยนได้นะครับ ก็มีมือฉมังเวทอยู่นะครับมือขมังอยู่เปลี่ยนสายให้นะครับทำความสะอาดอะไรเรียบร้อย
ใช่ ก็ที่ร้านรับเปลี่ยนสาย เปลี่ยนโหมด set up ราคาไม่แพงค่ะ
มีอะไรอีก ลูกค้าที่อยู่อะไรนะโซนแบบบางบัวทองบางใหญ่ วัดลาดประดุกอย่างเงี้ยครับใกล้ๆก็มาที่เซ็นทรัลเวสเกตได้ที่จอดรถเขาแบบไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถที่จอดรถเยอะมากนะครับร้านจะอยู่ในห้างเลย อย่างที่บอกย้ำอีกทีก็อยู่ตรงศูนย์ราชการนะครับ มาไม่ถูกก็โทรหาพี่ๆรปภเอ้ยโทรหาพี่ๆรปภสอบถามพี่ๆรปภได้แล้วก็โทรหาผมได้นะครับ ก็มาไม่ยากแต่มันจะอยู่ในซอยหน่อยนะครับ
ใช่
ก็ ยังไงอะ ที่จอดรถไม่ต้องห่วงนะครับ ที่จอดรถเยอะมากนะครับ มันอยู่ในห้างเลย
อ่า
มีอะไรจะเสริมเพิ่มปรุงแต่งอีกไหม
ก็อยากให้ลูกค้า ถ้าเกิดสมมติไปที่บ้านของเราอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นคลังสต็อกสินค้าขายออนไลน์หมด คือที่บ้านของเราก็คือจะไม่มีวางโชว์แบบนี้ ก็คือจะลองเล่นไม่ได้ด้วย
อืม
ฟังเสียงก็ไม่ได้ด้วย
ใช่ ใช่
ก็คืออยากสะดวกให้ก็คือให้มาที่นี่ดีกว่าสาขาเซ็นทรัลเวสต์เกตคือ
ใช่มีน้องๆดูแล
ลูกค้าจะได้แบบเลือกแล้วก็ได้ลอง
ก็เอาประมาณนี้ก็ฝากร้านไปด้วยนะครับย้ำอีกทีช่วยต้องโชว์อีกทีป่ะไม่ต้องแล้วมั้งฝากร้านอีกทีนะครับผมก็ประมาณนี้ ไงก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับ มันได้ยินเสียงไหมเนี่ยได้ยินเหรอมั้ง โอเค
ไปแล้ว
วันนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย